ตาบอด คือความพิการประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนบนโลกใบนี้ บางคนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด บางคนตาบอดเพราะอุบัติเหตุหรือโรคร้าย พวกเขาเหล่านี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกมืด ไร้แสงสว่าง แต่สำหรับเขาคนนี้แม้โลกจะมืดมิด แต่ใจกลับสว่างไสวด้วยความหวัง
ผมเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ ตามองไม่เห็นเนี่ยตั้งแต่กำเนิดแล้ว ความเสี่ยงในการดำเนินชีวิต ผมว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่า พวกเราเมื่อมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ไปทำงานอะไรที่มันเป็นความสุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างคนปกติก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ เรื่องของการขับรถเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มีอยู่แล้ว เพราะยังไงขับรถไม่ได้ แต่ว่าโดยความเสี่ยงอัตราของการทำงานเราทำได้น้อยกว่า ความจำกัดของเรามันมีน้อยกว่า ความเสี่ยงมันก็ต้องน้อยกว่าตามไปด้วยครับ เคยยื่นเรื่องขอทำประกันด้วย แต่เขาไม่รับนะครับ ซึ่งผมว่าเอ๊ะจริง ๆ คนเรามันก็ไม่มีใครอยากตายเนาะ ผมก็พยายามป้องกันตัวผมเต็มที่เหมือนกัน แต่ที่ผมทำไว้เนี่ยเพื่อครอบครัวผมเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยเผื่อว่าผมไม่อยู่แล้วเผื่อเขาจะได้รับอะไรบ้างต่างๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆ ผมว่าประกันทุกชนิดเลย มีความจำเป็นกับผู้พิการทางการเห็น เรายังคงต้องการสิ่งเหล่านี้เหมือนกับคนปกติทุกประการ เพราะว่าเรื่องของการทำประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นความจำเป็น แล้วก็เป็นความมั่นใจ เป็นความที่จะทำให้ อนาคตของครอบครัว หรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันดีขึ้น เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ตามเนี่ยแต่ว่าด้วยความรักครอบครัวนะครับ อย่างผมก็มีครอบครัวนะก็รักครอบครัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าในการ ประกันภัยทำประกันชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นมาก แล้วก็อยากให้เกิดขึ้นกับคนพิการ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คปภ.เพื่อคนพิการที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยซึ่งนำโดยดร.สุทธิพลทวีชัยการได้ลงพื้นที่มายังศูนย์พัฒนาศักยภาพคนตาบอดอำเภอปากเกร็ด โดยมีความมุ่งหวังเพื่อที่จะทำให้คนพิการทางด้านสายตาได้เข้าถึงระบบการประกันภัย พร้อมทั้งเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนตาบอด เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนากรมธรรม์ประกันภัยต่างๆให้เหมาะสมกับประเภทของความพิการ
มันจะมี ประกัน รถจักรยานยนต์ภาคบังคับกฎหมายกำหนดต้องทำ
ครับ ครับ
รับสมัครใจ สมมติเกิดไอ้ภาคบังคับเวลาเราไปชนใครอ่ะประกันภัยจ่ายให้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดรถเราต้องการซ่อมอะไรเงี้ยไอ้ประกันภาคบังคับไม่พอเราต้องไปทำ
ครับ
ไอ้ประกันในส่วนที่ภาคสมัครใจที่จะคุ้มครองเรื่องของทรัพย์สินด้วย
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดพอไปชนเขาว่าต้องควักกระเป๋าใจเองนี่ลำบากนะแล้วเราก็ยังมีกองทุนแหละแต่ว่ากองทุนเนี่ยอาจจะให้น้อยกว่า
ไม่มีประกัน
ใช่ให้ที่ไม่มีประกันแต่ว่าอาจจะ มันเป็นค่าเสียหายเบื้องต้นเพราะเยอะไหมฮะพวกนี้เยอะไหมน่าจะเยอะนะ
ผมลดเฉพาะรุ่นประมาณ40 คันครับ
โอ้โอเคเลย
เฉพาะปากเกร็ดอย่างเดียว
โอ้แค่พื้นที่ปากเกร็ดจะได้ทำให้ถูกต้องเกิดมีอะไรก็จะได้มีประกันภัยก็มาช่วยดูแล
ขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.ด้วยค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกหนึ่งรอบนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะแสดงนะคะ
เก่งมากลูกแข็งแรงมาก ครับเหนื่อยไหมลูก <laughs> เก่งมาก วันนี้เรามาเยี่ยมน้องๆด้วยความห่วงใยนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจ และมีเรื่องดีๆจะมาบอกกล่าวให้น้องๆไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายต่อไปนะครับเรามีโครงการคปภ.เพื่อคนพิการ สำนักงานคปภ.เป็นหน่วยงานกำกับดูแลด้านประกันภัย ในภารกิจอันหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้คนไทย มีประกันภัยเข้ามาช่วยในการบริหารความเสี่ยง เราทุกวันนี้อยู่ท่ามกลางความเสี่ยงนะเราอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาหรือเร็วๆนี้เรามีภัยจากโควิดนะครับ เรามีเรื่องของสุขภาพ เรามีเรื่องของประกันรถยนต์ ความเสี่ยงที่เกิดจากการใช้รถ ใช้ถนนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็มีระบบประกันภัยเข้ามาเกี่ยวข้องสำนักงานคปภ.เป็นหน่วยงานของรัฐเป็นเหมือนกับกรรมการ ที่กำกับดูแลธุรกิจประกันภัย ขณะเดียวกันก็มีบทบาทในการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงระบบประกันภัย แต่พี่น้องประชาชนในคนไทยมีเยอะมากนะครับมีทั้งคนที่เขามีเงินเยอะ มีคนที่มีฐานะปานกลาง มีคนที่อาจจะมีเงินน้อยหน่อยนะครับแล้วมีทั้งคนที่กลุ่มที่อาจจะ เวลาโอกาสในการเข้าถึงประกันภัยอาจจะน้อยกว่ากลุ่มอื่น นะครับหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มคนพิการ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่าจะทำยังไง ให้สำนักงานคปภ.เองเนี่ย ได้รู้จัก คนพิการความต้องการของคนพิการมากขึ้น ได้รู้จัก เรื่องของศักยภาพของคนพิการ ลำพังสำนักงานคปภ.ถ้าจะ เข้าถึงศักยภาพ เข้าใจคนพิการอย่างเดียวไม่พอครับ จำเป็นต้องให้ภาคธุรกิจประกันภัยนั้นเขาเข้าใจถึงคนพิการ ถ้าสำนักงานคปภ.นั่งอยู่ที่ในออฟฟิศ นั่งอยู่เฉยๆทำงาน paper คนเสนอเข้ามาเนี่ย เราจะทราบไหมครับว่าพี่น้องคนพิการนั้นมีความต้องการยังไงเก่งแค่ไหนเมื่อกี้เนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับถ้าเราไม่มาที่นี่ wheelchair dancing โอ้โหแบบต้องใช้กำลังแขน เหมาะชัดเจนเลยว่าคนพิการแข็งแรงไหมครับแข็งแรงผมทำอย่างนั้นไม่ได้เลยลงผมนั่งบิดไปบิดมาเนี่ยไม่ได้เลย มืออาจจะหักแขนอาจจะหัก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาเห็นละโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมผมเห็นใช้พลังและที่สำคัญที่สุดคือการทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นเราเห็นชัดเจนว่าน้องๆคนพิการเองเนี่ยก็มีศักยภาพไม่ต่างกับคนที่ไม่พิการ นะครับขณะเดียวกันก็มีความแข็งแรงถ้าไม่แข็งแรงทำไม่ได้ คนพิการขับรถคนพิการประกอบอาชีพเรามีในวงการประกันภัยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนพิการที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ในหน้าประกันภัยและประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราก็มองว่าจะทำยังไงให้คนพิการอีกจำนวนไม่น้อย ได้เข้าใจถึงระบบประกันภัยและจะทำยังไงให้กลุ่มธุรกิจประกันภัยนั้นเข้าใจคนพิการ โครงการคปภ.เพื่อคนพิการเพราะเรา ต้องการที่จะให้คนพิการรู้ว่าอุตสาหกรรมประกันภัย หน่วยงานกำกับดูแลประกันภัยมีความห่วงใยคนพิการอย่างแท้จริงและอยากจะบอกน้องๆนะครับว่า เราร่วมกัน บูรณาการผลิตภัณฑ์ประกันภัยประกันอุบัติเหตุสำหรับคนพิการซึ่งมีทั้งพิการทางสายตาพิการทางการเคลื่อนไหวพิการทางการได้ยิน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับคนตาบอดเนี่ยคู่มือหรือกรมธรรม์ของคนพิการเนี่ย มีอักษรเบรลด้วยเดี๋ยวพี่ก็จะไปเยี่ยมน้องๆเพราะว่าอยากรู้มากเลย นะคนตาบอดอาชีพเป็นยังไงแต่วันนี้จะมาดู เรียนรู้เกี่ยวกับการนวดเลยและอาจจะมีอาชีพต่างๆเราก็จะรับ ข้อมูลต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะไปพัฒนาไปปรับปรุงช่วยเหลือคนพิการต่อไป
เนื่องจากระบบประกันภัยเขาเอาความเสี่ยงเป็นตัวกำหนดตัวหนึ่งนะครับในการกำหนดอัตราเบี้ยประกันเนี่ยเพราะฉะนั้น เมื่อ ผู้พิการ จะใช้ระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าบุคคลทั่วๆไปที่เขาไม่ได้พิการ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงระบบประกันภัยได้เพียงแต่ว่าเมื่อท่านมีโอกาสที่จะเกิดภัยขึ้นมาได้เนี่ย ความเสี่ยงที่เขามีเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ระบบประกันภัยมาคุ้มครองได้นะครับ
เคียงบ่าเคียงไหล่
อ๋ออันนี้ให้เป็นทางแยกนะฮะให้ทราบเป็นทางแยก เวลาที่เดินแล้วก็อันนี้เป็นทางเดิน
อ๋อ
อันนี้เป็นคล้ายๆว่าเป็นเขตของทาง
อ๋อเขาจะได้รู้
ครับ
ว่าตรงนี้คือทางแยกแล้วอ๋อว่าจะต้องมีตรงนี้แล้ว
เวลาที่คนเขาสัมผัสด้วยเท้าเนี่ยฮะ ครับ
เขาจะได้รู้ว่าเดี๋ยวรถอาจจะมาทางขวาได้
เป็นทาง ครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเขาเดินมาปั๊บเขาเจออย่างนี้เขารู้แล้วว่านี่แยกซ้าย
หรือรถอาจจะมาซ้ายก็ได้ นี่
ครับ
แยกขวา
ปุ่มนี้เขารู้เลย
เป็นแยก ครับ
อันนี้เวลาเขาเดินเนี่ยเขาเอาเท้าหรือจะเอาไม้เท้าเขี่ย
ทั้งสัมผัสแล้วก็ทั้งไม้เท้าเนี่ยครับไม้เท้าเนี่ยเวลาเขี่ยปั๊บจะทราบว่าอันนี้เป็นเส้นนะอันนี้เป็นปุ่ม อันนี้ ท่านอาจารย์พิสิทธิ์นะฮะ
โอ้
ซึ่งท่านตาดีนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ท่านแรกที่มาสอนนวดให้กับคนตาบอดนะครับปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ท่านสอนเรื่องนวด เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะฮะเขาเรียกว่าสุขสัมผัสเป็นการนวดโดยใช้นิ้วโป้ง2นิ้วกดไปตามจุดต่างๆทั่วร่างกายนะครับเป็นที่เคารพรักของบรรดาคนตาบอดของศิษย์เก่าเราที่นี่ด้วยนะฮะศิษย์เก่าเราที่นี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าคนที่จบจากนี้ไปปัจจุบันก็ไปมีธุรกิจประกอบเรื่องการนวดเปิดร้านนวดอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะครับ ปี 2ก็จะมีเนี่ยนะครับเวลามีห้องนวดเป็นห้องรอคิวนวดนะฮะลูกค้ามาซื้อคูปองนะแล้วก็เขาก็จะ มาฝึกนวดกับบรรดาลูกค้า
ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ พัดลม120 บาทต่อชั่วโมง ปรับอากาศ150
แอร์
บาทต่อชั่วโมงครับ
โอ้ปรับอากาศเพิ่มนิดเดียว
ครับ
โอ้ มีห้องอะไรเนี่ยอ๋อ
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์เสวียนครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เสวียนครับผมมาจากสำนักงานคปภ.ครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์
ท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการครับ
ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ มานวดที่นี่นานยังครับ
ผมทำอยู่ที่นี่30 กว่าปีแล้วนะ
โอ้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิอาจารย์พิสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลยใจดีไหมครับท่านใจดี
ใจดีครับเสียงดังแต่ใจดีนะ
ต้องสอนแล้วต้องฝึกใช่ไหมรวมทั้งหมด1,000 ชั่วโมง
อันนี้ 1,500
คือ1,000 ชั่วโมงนี่คือรวมทั้งสอนทั้งฝึกด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ1,500 ชั่วโมงนี้รวมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
1,500
1,500 ชั่วโมง
ก็คือประมาณ 3 ปีนะอาจารย์
ก็จริงๆมันจะไม่ถึง3 ปีเพราะว่ามันจะอยู่ที่ประมาณปีกว่า2 ปี
2ปีฮะ
ถึงจะจบ2 ปีการศึกษา ปีแรกเนี่ยจะเรียนก่อนเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ ในห้องสอน เสร็จแล้วเขาก็จะมาหาประสบการณ์ในการนวดที่เป็นหมอ return เนี่ยอีกปีหนึ่งเพื่อที่จะเก็บอีกประมาณสัก1,200 ชั่วโมง ในภาคปฏิบัติที่ศาลานวดเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนในภาคเรียนในห้องเรียนก็จะเรียนประมาณสัก300 ชั่วโมงได้ประมาณ
คราวนี้พวกที่เขามองไม่เห็นแล้วเขาไปนวดข้างนอกอ่ะเราไม่รู้เลยใช่ไหมว่า เขาฝึกมาจริงๆหรือเปล่า
ก็ไม่แน่มันมีหลายสถาบันก็อาจจะฝึกมาบ้างนะครับแต่ว่าหลักสูตรแต่ละสถาบันก็มีความแตกต่างกันไปความเข้มข้น หรือว่าการเอาใจใส่ ความมาตรฐานก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นโลโก้ว่าสุขสัมผัสนะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ของนิ้วโป้งสองนิ้วกด
อืม อ่าเอามา
มาจากนี่แน่นอนฮะ
อัน
จากนี่แน่นอน
นี้เป็นเป็นนี้เป็น
ต้องมอง มอง
ครับ
ลิขสิทธิ์อันนี้เป็นลิขสิทธิ์
โลโก้เลยตรง
ครับ
ใช่
นี้เลยโอเค
โลโก้สองนิ้วโป้งเนี่ยฮะ ครับอันนี้ก็เป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับตรงนี้ โอ
ครับสำหรับ้คนตาบอดที่สามารถเรียนคอมพิวเตอร์ได้นะครับเป็นเวลาเคาะคีย์ก็จะมีเสียงฮะส่วนอันนี้เป็นห้องเรียนภาษาเบรลนะครับ
ที่กำลังเรียนกันอยู่เลย
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยครับ
อ๋อนี่ท่านอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ครูภูสิทธิ์นะฮะอาจารย์ภูสิทธิ์แล้วก็นักเรียนของเราครับ
อาจารย์ภูศิษฐ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้อันนี้เลยใช่ไหมครับที่อาจารย์ที่จะมีอยู่ทั้งหมด6
ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่หลักการเลย
ครับ
นี่ผมรู้อย่างเดียวเนี่ยกอไก่เนี่ยเอาสองอันล่างออกใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับ
เนี่ยใช่ไหมถูกไหมอาจารย์ถูกไหม
กอไก่ถูกครับก็จะเหลือหนึ่งสองสี่ห้า
โอ้ ครับอาจารย์นี่มีทั้ง อันนี้คัดใช่ไหมฮะแล้วก็บอก
ครับ เขียน
เขียนต่างๆซึ่ง หลักสูตรนี้กี่ปีครับอาจารย์เนี่ย
ของเราประมาณ8 เดือนครับ
โอ้8 เดือน
ครับ
โอ้แล้วน้องคนนี้เรียนมากี่เดือนแล้วครับน้อง
ก็ตั้งแต่ตอนนี้เบิร์นติดโควิดก็เริ่มตั้งแต่วันที่20 กรกฎาคมครับ
โอ้แล้วนี่เขียนได้ เยอะๆแล้วนี่กำลัง ลอกตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับฝึกเขียนคำง่ายๆอยู่ครับ
โอ้ อ๋อคราวนี้อยากจะให้น้องลองเขียน คำหนึ่ง นะ
ครับ
คปภเพื่อคนพิการเขียนได้ไหมครับ คอควายปอปลานะพอสำเภาแล้วก็จุดคปภเพื่อคนพิการ
พอพอพอ
เพื่อคนพิการ
จุด พอสำเภา
โอ้
เอาไว้มาเพื่อคน
เขียนเร็วด้วยนะเนี่ย
โอ้ชำนาญมาก
พิการ
เวลาเขียนมันจะมาเป็นบรรทัดเดียวเลยอาจารย์
ครับคือจะเหมือนกับสมัยพ่อขุนรามครับคือจะไม่เอกไม่โทอะไรจะอยู่บรรทัดเดียวกันหมดเลยครับ
โอ้
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จยังครับ เสร็จแล้วครับ
ขอดูได้ไหม
อันนี้อ่านจากขวาไป
ได้ครับ
เดี๋ยวนะอ่าน
ซ้ายใช่ไหม
ครับ
นะน้องอ่านให้ดู
เราเขียนจากขวาไปซ้ายเวลาเราอ่านเราจะอ่านจากซ้ายไปขวาครับ
โอ้โห
โอ้โห
ครับเพราะว่าจุดเนี่ย
อ๋อต้องพลิกขึ้น
จุดมันขึ้นข้างล่างก็
อ๋อต้องพลิก
อ๋อแล้วเวลาอ่านต้องอ่านพลิกมาใช่ไหม
เลย ครับอ่านต้องพลิก
อ๋ออ่านเวลาอ่านพลิกมา
ครับ
กดด้านบนแล้วก็พลิกด้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อมาอ่าน น้องอ่านนี่ต้องพลิกไหมต้องพลิกว่ะ
ต้องพลิก
ให้ออก
นี่ข้างบนเป็น
อ่านดังๆ
เพื่อคนพิการ
สำนักงานคปภ.เนี่ยได้พยายามส่งเสริมให้ทำประกันภัยหลายๆแบบสำหรับ คนพิการ ซึ่ง ทางคปภ.เองเขาก็พยายามเลือกบริษัทที่มีความมั่นคงที่จะให้รับประกันภัยสำหรับคนพิการ เพราะเรามองว่าคนพิการนั้น เราควรจะช่วยเหลือเขาให้มากที่สุดเห็นไหมคะในด้านสังคมเพราะว่าเราเป็นคนที่ถือว่าตัวของเราเองเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ในด้านของสังคมหรืออื่นๆเนี่ยพี่มองว่า เราในฐานะทั้งกองทุนประกันวินาศภัยหรือว่าโดยเฉพาะคปภ.เนี่ยเขาจะส่งเสริมในตรงนี้ที่มากกว่าเรา
นี่คือปรากฏการณ์หนึ่ง ของการรวมพลังของภาครัฐและเอกชน ที่จะช่วยกันผลักดันให้คนพิการได้เข้าสู่ระบบประกันภัยได้อย่างเท่าเทียม จากความมุ่งมั่นของดร.สุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคปภ.กับโครงการคปภ.เพื่อคนพิการ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอีกไม่ไกลนัก คนพิการทั้งระบบจะเข้าถึงระบบประกันภัยที่เหมาะสมกับตัวเขาได้ครับ
ทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล